สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านหนึ่งผม gongza นะครับวันนี้ทางกันในเกม OutlawZ กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยไปฟาร์มของนะครับเพื่อจะไปยิงบอสในเกมนะครับก็เรียกได้ว่าผมเห็นในกลุ่มมีคนบอกว่าไปยิงกันมานะครับก็อยากจะลองยิงดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผมซึ่งในส่วนของ part แรกนี่เรียกว่าไปฟาร์มของก่อนนะครับก็เรียกได้ว่าต้องยิงคนทั้งฟาร์มซอมบี้นะครับแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของระบบเกมต่างๆนะครับก็สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดกันได้นะครับตอนนี้ก็โหลดฟรีเปิด CBT อยู่นะครับทุกคนโอเคฮะ part แรกเราไปลุยกันก่อนนะครับหาของครับแล้วก็ยิงคนด้วยนะครับเก็บเวลเก็บเวลฮะแล้วก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับเพราะว่าเล่นกับเพื่อนครับก็อาจจะหยาบพอสมควรนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยมีคนยิงกูมามีคนยิงกูมา
ก็บอกแล้วว่ากูฆ่ามันไปแล้ว
มันอยู่ตรงเต็นท์อยู่ตรงเต็นท์กู โอ๊ยยิงกูเจอเจอเจอว้าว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 เพื่อน มุมโคตรยากมุมมันยากจัดเลยอะ เฮ้ยกูเห็นมาแล้ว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 อยู่ต้นไม้ข้างหน้ากูเลยต้นไม้ที่อยู่บนหินน่ะเฮ้ยมันโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วมันไปแล้ววะ
แล้วมันยิงกูไม่โดนด้วยเนี่ย
มันไปแล้วไปแล้วกูวิ่งชาร์จกูวิ่งชาร์จกูวิ่งชาร์จไปกันลุยลุยลุย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงหินอยู่ตรงหิน
ตายวู้
เออสวยเพื่อน
เก็บของเลยเพื่อน จะเอากูเหรอจะเอากูเหรออุ้ยเปิดไมค์ซะเปิดไมค์ซะเลยปะเฮ้ย
เป็นไงละมึง
<laughs>
ตาบอดนะเว้ย
โหสว่างอยู่ <laughs> สว่างเป็นเส้นด้วยนะ เหี้ยอย่างเท่เลย
<laughs> ตาบอด ตาบอดนะเว้ย
สว่างมาเป็นเส้นเลยนะ นี่รถตำรวจค้นได้เพื่อน
วิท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 มาอ๋อวิทมา
โอ้เชิด ตายตาย ระวังเพื่อนเออระวังข้างหลังหลังมา ตาย reload กระสุนหมดกระสุนหมด
ซอมบี้โคตรเยอะ
ตายโอเค ข้างบนมีเกาะสอง
ยิงหัว จริงๆยิงหัวนัดเดียวก็แตกแล้วนี่หว่า
ใช่แต่มันต้องโดนหัวจริงๆไงข้างบนมีเกาะสองเพื่อนขึ้นไปเลยตามมา อุ้ยเฮ้ยทำไมข้างในปืนมัน drop เยอะจังวะเพื่อน ใคร
นั่นไงมึงไม่น่ายิงเลยไอ้กล้อง
เอาละ <laughs> ทำ quest เนี่ยทำ quest ทำ quest ทำ quest นี่ reload เออมาทำ quest ทำ quest
พีเด้งรัวๆ
ไอ้กูเห็นมึงลองโดดดูดิมึงเห็นปืนปะ
เฮ้ยโคตรเยอะเลย
เก็บไงวะเนี่ยต้องกระโดดเหรอ <laughs> เก็บไงวะกดฮึบเฮ้ยนี่ไงกดกระโดดหนึ่งทีแล้วเก็บเฮ้ยได้อยู่ เวลาไป
ใช่เหรอ
นี่ไงเก็บมาแล้ว <laughs> นี่เก็บมาแล้วนี่ไงอยู่ข้างนอกเนี่ย ฮึบนี่ <laughs> ซอมบี้ตำรวจซอมบี้ทหารเออ เฮ้ยซอมบี้ทหารโดนตีไป 4-5 ทียังไม่ตายเลย เฮ้ยยังถึก เฮ้ยถึกจัดถึกไปฮัลโหล
โอ้ ถึกจริง เฮ้ย
ยังไม่ยังอีกอ่ะต้องตายตัวหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โห
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยกูเจอวิทตายโอ้
เกิน
shit มีระเบิดมี grenade ด้วยนะยังไม่รู้เลยมันปาแล้วจะเป็นยังไง บนมีกล่องพยาบาลด้วยเพื่อน กู ยิงแม่งเลยเสียเวลา <laughs> ตีแล้วมันตายยากเหลือเกิน วิทอีกแล้ววิทโอ้ ตายตายสุดยอด เฮ้ยตรงนี้มีสุ่มศพคนด้วยว่ะเพื่อน
ตายนานแล้วเปล่า
มีแต่กระสุน มันมี AK ด้วยว่ะ เฮ้ย AK มีกระสุนด้วยนะ ผมก็หยิบออกมาแล้วก็ drop กระสุนออก อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้เพื่อนระวัง อาจมันน่าจะวิ่งมาแล้วโดนไอวิชตีแหละเชื่อกูดิ
เจอคน
<laughs> ตรงไหน
อยู่ตรงกูเนี่ยมันไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
เอามันอยู่อ๋อข้างบนเหรออยู่ข้างล่างเหรอ ใช่ปะ
มันอยู่ในโกดังมันอยู่ในโกดังกูฟรีมากเลยตอนเนี้ย
อ๋อเห็น ข้างล่างข้างล่างพื้นแล้วใช่ไหม ตายปะ
ตาย
<laughs>
นินจา I am a ninja
บอกแล้วว่ามันต้องมีคนอยู่เชื่อยังล่ะ
เออนั่นนอนคว่ำหน้าอยู่นะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
ไอ้กูตกมาแล้ววะมันนึงอึ๊บไหนวะ
นั่นน่ะนอน
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> เพื่อนเป็นคนเลวจริงๆว่ะ
ผมไม่ได้คนเลว
เกมนี้เราเจอใครเราก็ต้องยิง
ผมก็ว่าทำไมซอมบี้เดินแปลก
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยินที่เรา ยิงซอมบี้กันเหรอวะ
ๆนั่นน่ะดิ
เอามาเก็บของมาเลยเพื่อน แล้วมันยังไม่ออกอีกวะ เนี่ยเอ็งเดินลงมาชุบมันได้ด้วยนะเว้ยลองมาดูดิ
ใช่เหรอ
ใช่โอ้ยซอมบี้ ลองลงมาดูดิ ชุบได้นะเว้ย <laughs> ถ้ามันยังไม่ออกลองกด E ดูดิ ลองกด E ดู E ค้าง E ค้าง
ไอ้ ชุบอยู่ชุบอยู่ Hello
<laughs>
sorry sorry
มันยังไม่ตายมันยังไม่นี่แหละเห็นแล้วชุบมันจะเป็นไงวะ
เฮ้ยนี่ไงลุกแล้ว
เฮ้ยลุกแล้วลุกขึ้นมาแล้วจะยิงเราปะวะ
ไม่ยิงด้วย
ฮัลโหล
<laughs> ได้ quest ด้วยวะ
เฮ้ยมี quest ด้วยเหรอ
เออ quest ชุบ
เฮ้ยดี งั้นลงไปอีกรอบขอชุบหน่อยขอชุบหน่อยชุบหน่อย
เอาดินี่ดึงมึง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 ดึง
<laughs> ทำไมเราเป็นคนเลวอย่างนี้วะเพื่อน
เดี๋ยวโคบให้เดี๋ยวโคบให้
ลุก ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วเอ้ย quest สำเร็จโอ้ยพีเยอะด้วย
ไง
<laughs> มันคงแบบพวกมึงเล่นอะไรกับกูเนี่ยฮะเฮ้ยมันหนีมันหนีหนีเหรอหนีเหรอหนีไปไหน อย่าหนีเพื่อน Don't go เอ้ยมันยิงกูว่ะมันยิงกูว่ะ
อ๋อชุบได้ทีเดียวเหรอ
อ๋อเอ้ยกูยังชุบได้อยู่นะ ไม่ชุบละโกรธมันบังอาจ
อ้าวเหรอ <laughs> ปั่นดีวะ
ชุบมาคิวอ่ะเรียบร้อยมันตายแล้วเว้ยตัวเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิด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 
ไหวเปล่า เยอะมากเยอะมาก
โอ้ยเยอะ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 
ตาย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 ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ reload ตาย
โหวิดแรงจริง
บอกเลว
โหแรงจัดจัดเลยอะ
เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะ CF10 ปืนอะไรอ่ะ ปืนพกเหรอ ใช้กระสุนอะไรอ่ะ 5.7 เหรอ โห อ๋อคล้ายๆไบซันอ่ะ
อ๋อไบซัน เราบอกอะไรเดฟได้บ้าง <laughs>
เสียงเกมเบาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมีเป็นฝูงเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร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  อะไรอะไร
เยอะจัด
หูยอะไรวะน่ะ
วิดหลังไอ้กล้องวิดหลังวิดหลัง
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
นี่ไงถึงตกใจอยู่ดีๆแบบโผล่มาเป็นฝูงเลยอะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เขาเสกมาให้เราปะวะ หมด อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ผีหลอกไปกันเถอะเราจะเดินไป ตามทางเข้าเลย ตอนนี้เราฟาร์มของมา เยอะกระสุนกูมีอยู่300 200กว่านัดอะปืนกลอะแล้วก็ลูกซองนี่มี118นัด
ไงทางไหนเพื่อน
ขวาก่อนแล้วกันขวามีของ คือต้องเอาของไปเยอะสุดเลยคือเราไม่รู้ว่าซอมบี้ ตัวแรกในเกมนี้ที่เราจะไปยิงเนี่ยมัน จะถึกขนาดไหนไง เราไม่มีข้อมูลตรงนั้นเลยว่ามันถึกเบอร์แบบ ถึกเกินหรือยังไง เพราะว่าที่เราเจอคือมันมีคนบอกว่า มันไม่ตายครับยิงตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
200กว่าน่าจะพออยู่แหละ
นี่ก็เอามา253นัดโอ้โห เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยยิงแบบจอห์นวิกเฮ้ยรถถังก็เสิร์ชได้นี่วา เจออะไรอ่ะ RPG อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เหรอ <laughs>
เฮ้ยเจอปืน MC
ดี
เพื่อนเก็บเป้าเพื่อนเล่นบอกกูมี
เล่นเลย
AK แล้วเพื่อนเอาไปเล่นเถอะ
ผมเล่นปืนมันกระสุนคนละไอ้นั่นกันนะดิ
อันนี้ใช้กระสุนแล้ววะกระสุน 5.56
5.56
เฮ้ยกูมีอยู่101นัดเพื่อน <laughs> เล่นเปล่า
เออเอามาก่อนเอามาก่อน
เพราะว่าปืนไอ้นี่กูเยอะแล้วไง
เอามาถือไว้ก่อนเลยนะ
อาจจะเป็นปืนดีก็ได้นะกระบอกนี้ทิ้งให้ละเก็บเลย
เฮ้ยแบบ เก็บไว้เก็บไว้
เผื่อไว้รูดไงเผื่อไว้รูดซอมบี้อะไรอย่างงี้
เราอาจจะเจอแบบเข้าไปแล้วมีเสียงคอเคนเกต
ปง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 เฮ้ยมันมีรถทหารเยอะมากเฮ้ยกูว่าใช่กูว่าเนี่ยแหละค่ายทหาร
ปับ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  ปับ ของ ใช่เลยซอมบี้ขวาเพื่อนหลัง
ได้
เอ้ย airdrop
อุ้ยมีโอ้ไกลไกลช่างมาเถอะไกลโคตรโคตร นี่คือค่ายทหารแต่ไม่มีทหารเป็นอยู่ในไอ้นี่เลยเรียบร้อยไปรถตำรวจนี่ search ไม่ได้ว่ะ ประกอบฉากอุ้ย
อุ้ยเจอกูเอาอีกแยะ <laughs> กูไม่ชอบแบบนี้เลย
เอ็งมาอีกแล้ว
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
มา reload นี่เพื่อนยิงอะไรวะเอาข้างหลังเพื่อนข้างหลังเต็มเลย
ข้างหลัง
หมด ยังอีกเหรอ โอเคสวย เฮ้ยข้างบนมี snipe อีกแล้วเพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่มี snipe สองกระบอกแล้วเนี่ย
เอามาถือกระบอก
ไปเลยโยนให้แล้ว
โอเดอะโพ โฮโพซิชัน
ไหนบอกเฮ้ยนี่กูเห็นบอสแล้วกูเห็นบอสแล้วกูเห็นบอสแล้วเห็นปะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น snipe
เล็งไป ทาง NW อ่ะเห็นปะ
NW เหรอ
เห็นปะเห็นปะในช่องประตูอ่ะเห็นปะ เห็นปะ นี่ช่องประตูที่กูเล็งไปดิเพื่อน เล็งไปทาง
อ๋อโอ้โห
เห็นปะเห็นปะ
แล้วเห็นหลังมันแล้วตัวเริ่มเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ หยิบปืนก่อนเลย
นี่เพื่อนอยากแบบฟรีเปล่านี่
เฮ้ย
เราต้องขึ้นหลังคาให้ได้
ฮึบ
แล้วถ้าเราขึ้นหลังคาได้มันก็ได้อยู่นะเพื่อนนะจังหวะเมื่อกี้
ฮึบนี่ไงโอ้ แล้วมันจะไปต่อยังไงวะเนี่ย
เราต้องล่อมันออกมาก่อนดิ
เฮ้ยมีกระสุน drop ด้วยบนหลังคา What the hell
ใช่ถึงบอกไอ้เกมนี้มันแปลกๆมันมีกระสุน เจอวิทย์อีกแก <laughs> อยู่ข้างนอกมีตัวหนึ่ง
กระสุนโอ้กระสุน AK เยอะมากเหมือนเขารู้ว่าเราจะต้องมายิงบอสอะ
HG กระเนตนี่ไงมีระเบิดให้ลองด้วย
เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย
ถามจริง
เฮ้ยเหมือน DMR เฮ้ยเหมือนปืนเองอะแต่ว่าเป็น อีกกระบอกหนึ่งอยากลองใช้ป่ะเพื่อน
ได้เลยโอ้ยซอมบี้ทหารนี่คือแบบฟันแบบ
เฮ้ยเจอปืนแบบเองอะแต่ก็แม็ก20แม็กมีกระสุน20นัดเอาป่ะ
เอ้ยเอา20เหรอโหของดีเลย
ใช่ลงมาเก็บเลยเพื่อน
อันโหลดเหรอ
เฮ้ยเพื่อน เจอปืนเดียวกับเองอีกแล้วแต่คราวนี้สีม่วงว่ะ
อะไรอ่ะ มันแสดงว่ามันต้องดีอ่ะดิ
ใช่ปืนดีแน่นอนเลยอย่างเงี้ยเก็บไว้เลยเพื่อนเก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ยเยี่ยมว่ะเพราะว่าที่นี่ของ
อ๋อ
drop ดีมากนะเนี่ย เฮ้ยเจอปืนแบบเองเป็นนี่อีกแล้วกระสุน20นัดอีกแล้วเก็บกระสุนมาละ หุยปืนแม่ง drop เยอะมากเพื่อน AK ม่วงเต็มเลย <laughs> โอ้ปืนม่วงผมเต็มเลยครับเพื่อน <laughs> เต็มแบบเต็มมากๆอ่ะเต็มจุใจเลยตอนเนี้ย เต็มจนเดินไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> แล้วนึงเดี๋ยวต้องเคลียร์ของก่อน
วิ่งไม่ได้ใช่ไหม ต้องเคลียร์ของแล้วอ่ะถ้าอย่างเงี้ย
ต้องเคลียร์ AK แหละ AK ตัวนี้มันจะพังไงสีม่วงจริงแต่มันจะพังไงไม่เอา AK ว่าหาไม่ยากว่ะสีม่วงอ่ะจริงๆเฮ้ยซอมบี้เยอะอีกแล้ววะต้องเคลียร์ดูดูเฮ้ยซอมบี้มัน spawn ต่อหน้ากูเลยเพื่อน เพื่อนเห็นเปล่าเห็นกลุ่มก้อนนั้นไหมนั่นแหละซอมบี้
เห็น
spawn <laughs> เฮ้ยผมอยากลองระเบิดผมอยากลองระเบิด
ไม่เก็บไม่ใช่กระบอสหรอเพื่อน
มีอยู่4ลูกขอลองหน่อย
เอาเลย
เข้ามาแล้ว เฮ้ยเห็นระเบิดด้วยว่ะ วู
อู้้ ใช้ได้เพื่อน
ได้อยู่ ได้อยู่เอ้าโอเค เฮ้ยเจอกระเป๋าเฮ้ยเพื่อนเจอกระเป๋าป่ะใช่ปะเจอกระเป๋าสะพายหลังแล้วเพื่อน16 ลิตร
มึงเอาก่อนเลย
กูมีแล้วกูมีแล้ว
ไหน
ข้างบนอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน
แกะเก็บแบบธรรมดาไม่ได้เลยนะเกมนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะแบบ
ต้องโดด ต้องโดดและกด E ใช่ไหม
เหมือนแบบกระโดดแล้วมือขวา ฟึบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยปึ๊บ ตอนนี้กูเครียดมากคือเราของแน่นเกินไป
มา ถ้าตายนี่คือร้องไห้เลยนะ
ตายนี่คือวิ่งมาใหม่อ่ะ <laughs>
ก็
แล้วตอนนี้เราวิ่งหนีบอสไม่ได้ด้วยนะประเด็น
เฮ้ยกูวิ่งได้ ของกู
วิ่งไม่ได้เพื่อน
ครบแล้วพร้อมหนีเฮ้ยอะไรอ่ะสไนอีกแล้วเหรอครับ กูได้เก็บแต่กระสุนละ <laughs> เฮ้ยเจอเหมือนยูซี่ด้วยเพื่อนยิงรัว โอเคผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่หน้าบอสแล้วนะครับเดี๋ยวใน part หน้าครับเราจะมายิงกันเพราะว่าในส่วนของตอนยิงบอสเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรนะก็จะเอาเป็นคลิปเต็มๆให้ดูกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอ part หน้าแล้วกันนะครับผมไม่นานเกินรอแน่นอนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ